ธูป1ดอกอาจทำให้เกิดฝุ่นเพิ่มขึ้นถึง 10 เท่า วันละเรื่องวันนี้ปาล์มพามาดูบรรยากาศเทศกาลตรุษจีนที่เยาวราชค่ะคึกคักมากเลยค่ะหลังจากที่ช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาโควิด -19 มีการประดับประดาโคมไฟกว่า 500 ดวงค่ะตลอดถนนเยาวราชเลยและในเทศกาลนี้คนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าคนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยเขาก็อยากจะสักการะเทพเจ้าไหว้บรรพบุรุษกันนะเนาะซึ่งตามประเพณีตรุษจีนเนี่ยจะต้องมีการจุดธูปเผากระดาษเงินกระดาษทองและจุดประทัดซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 ค่ะโดยเรื่องนี้ค่ะรองศาสตราจารย์ดร.สิริมาปัญญาเมธิกุลผู้อำนวยการศูนย์เครือข่ายจัดการคุณภาพอากาศประเทศไทยระบุว่าช่วงนี้ไทยกำลังเผชิญกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 และการจุดธูปเทียนประทัดรวมถึงการเผากระดาษก็มีส่วนเสริมทำให้เกิดปัญหา PM ขึ้นไปอีกค่ะแล้วแบบนี้ศาลเจ้าแม่กวนอิมมูลนิธิเทียนฟ้าจะมีวิธีการจัดการกับควันอย่างไร
คาดว่าคนมาเยอะไหมคะในปีนี้
คนมาเยอะนะที่นี่คนจะมาเยอะมากครับเพราะว่าเป็นศูนย์รวมเป็นเขามาขอพรเจ้าแม่กวนอิม
เรื่องมลพิษจากกลิ่นธูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีการจัดการยังไงคะ
ก็คอยดูแลถ้าคนมาไหว้เยอะเราก็ เก็บแล้วก็จุ่มน้ำดับนะครับ
หมอเราคิดอยู่พวกผมจะเก็บเลยครับ พอปรับก็ตั้งแต่ไม่พอปรับพอมันอย่างเงี้ย ผมจะเก็บออกเลยเคลียร์ออกเลย มีเจ้าหน้าที่กันเยอะหลายคนนะครับ
อ๋อ <chuckles> ดูขอหน่อย
มาช่วยกันทั้งหมดเลยครับผม
ค่ะ
นั่นก็เป็นวิธีการจัดการควัน PM 2.5 ของที่นี่ค่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นอย่างไรตรุษจีนนี้อย่าลืมไหว้เจ้าแบบรักโลกกันด้วยนะคะ